สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพามา พันขดลวด แล้วก็ใส่สเตเตอร์นะครับ วันนี้จะทำพัดลม การเข้าขดลวดนะครับ นี่เราจะมาใส่ขดลวดพัดลม AIRY กันนะครับ 16 นิ้ว ยี่ห้อ AIRY การวางขดลวดก็จะไม่เหมือน พวกฮาร์ตอรี่นะครับ มันจะวาง ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ วันนี้เราจะมาวางขดลวด ใส่สเตเตอร์กันครับผม ของเก่ามันช็อตนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็กรอบ ต้องใส่แผ่นไมล่าใหม่ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ฝาก มีคอมเมนต์ก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับผม มีอะไรแนะนำนะครับ ติชมก็ สามารถ ติชมได้นะครับ ด้านล่าง ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ก็จะเป็นขดลันนะครับ เข้าขดลันก่อน หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับผม อันนี้เป็นการวางขดลวด เข้าสเตเตอร์นะครับ พัดลมยี่ห้อ AIRY เดี๋ยวผมจะวางร่องกลางก่อนนะครับ มันเล็กนะครับ เล็กก็ต้อง ใจเย็นๆนะครับ กดลันนะครับ มองไม่ชัดมองไม่เห็นก็ต้องขออภัยนะครับ มือบัง ก็ดูเป็นแนวทาง ของเดิมนี่ขดลวดเส้นเล็กนะครับ อันนี้เราพันใหม่ ขดลวดใหญ่กว่าเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดมีมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ เก่ามอเตอร์เสียนะครับ อยากจะส่งมาให้เราพันขดลวดให้ใหม่นะครับ ก็สามารถส่งเข้ามาได้เลยนะครับ มีขดที่หนึ่งก็ลง ด้านหนึ่งก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ขอ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ หากใครมี ข้อแนะนำนะครับ เสนอแนะก็สามารถ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผม หรือท่านใดต้องการขดลวดนะครับ เอาไปใส่สเตเตอร์เองนะครับ ต้องการเอาไปทดลองใส่นะครับ เอาไปใส่เองแล้วก็ มีขายนะครับ พันให้ พันเป็นขดเป็นขดให้นะครับ ก็สามารถเอาไปใส่เองได้ นี่เป็นขดลันนะครับ ขดที่4ขดสุดท้ายนะครับ ขดลัน ขดที่4 กด run เรียบร้อยแล้วครับ เหลือแต่กดสตาร์ท ต่อไปก็จะเป็นการเข้ากดสตาร์ทนะครับ พัดลม AIRY พัดลม AIRY 16 นิ้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเข้ากดสตาร์ท สมาชิกท่านใดนะครับ ที่ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้สนใจขดลวดนะครับเอาไปใส่สเตเตอร์เองนะครับ เอาไปใส่สเตเตอร์ด้วยตัวเองก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ เราทำเป็นขดอย่างนี้ไปให้นะครับ สมาชิกท่านใดที่ต้องการที่จะไปทดลองนะครับ ใส่สเตเตอร์เองนะครับ ก็สามารถสั่งขดลวดเราได้ครับ ขดตัวนี้ความหนาอยู่ที่2เซนนะครับ2เซนสเตเตอร์2เซน ก็สเปคนี้เลยครับเราจัดส่งให้ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ขดแรกของขดสตาร์ทนะครับ กำลังลงสล็อตไปแล้ว ก็จะแน่นๆนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะไปลงช่องเดียวกันกับขด run ฝากกดติดตามกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ ติดต่อพูดคุยกันนะครับผม บางทีอาจจะตอบช้าบ้างก็ต้องขออภัยเข้าขดที่2 กดที่2เข้าแล้ว กดสตาร์ทที่2ต่อไปกดที่3ครึ้มฟ้าครึ้มฝนต้องใช้ แสงไฟช่วย มองไม่เห็น อันนี้ก็เป็นกดสตาร์ทกดสุดท้าย กดที่4โอเคเรียบร้อยครับ เรียบร้อยพัดลม AIRY 16 นิ้วนะครับเรียบร้อยนะครับ นี่ก็ จัดให้สวยงาม